อ่าตอนนี้ผมเนี่ยเคว้งคว้าง ไหนมันด้านบนด้านล่างวะเนี่ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห สุดยอดไปเลยครับโอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ASTRONEER ใน อี พี ที่สิบแปด นะฮะบอกเลยว่าใน อี พี นี้เนี่ย ผมก็มีภารกิจพิเศษเว้ยคือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เล่นมาจนถึง part สิบเจ็ดเนี่ยนะฮะเราได้ไปสำรวจดาวครบทุกดาวแล้วก็ได้แม้กระทั่งลงไปใต้ดินอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะจนแบบว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วผมก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ย มีบางอย่างที่ผมอยากจะรู้มากเลยว่า เอาตรงๆเลยนะ ใจกลางของดวงดาวเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงครับผมบอกเลยเป็นไงพอผมพูดไปรู้สึกเริ่มสงสัยกันหรือยังฮะเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปนะฮะแต่ขอแต่ก่อนอื่นฮะ ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นไปได้ไหมถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยขอฟาร์มหาของก่อนแต่ผมก็กลัวจะนานไปเอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอเวลาหาของสักครู่หนึ่งแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมพาไปขุดเจาะทะลวงดวงดาวกันเลยซึ่งดวงดาวดวงแรกนะฮะที่ผม คิดว่าจะทะลวงเนี่ย จะลงไปถึงแกนกลางของมันเนี่ยผมวางแผนไว้แล้วว่าผมจะไปที่ดาวบาเรนเว้ยดาวบาเรนเนี่ยหลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะลองย้อนดูคลิปเก่าๆมันคือดาวดวงไหนนะฮะมันคือดาวที่เป็นบริวารของดาวเทอร์แลนด์เว้ยเป็นพูดง่ายว่าเป็นดวงจันทร์ของโลกนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้เนี่ย ช่วงนี้นะฮะผมก็ต้องขอเวลาในการหาเจ้าโคเนี่ยเพื่อไปแลกเป็น compound ฮะแล้วถามว่าเอา compound มาทำไมจะไปขุดดาวเอา compound มาเพื่อทำเป็น tether ครับเวลาเราขุดลงไปใช่ป่ะมันใช้ระยะเวลาไกลเราต้องสร้างเจ้า tether เนี่ย เพื่อลากสายไปให้ลึกที่สุดนะเท่าที่จะทำได้นะฮะไม่งั้นเนี่ยผมอาจจะตายคารูก็ได้นะครับฉะนั้น ขอเวลาสักพักนะให้ผมหาของก่อนนะโอเคนะคุณผู้ชมนะฮะ แล้วก็เออเมื่อกี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วคุยกันให้จบๆไปเลยดีกว่า นะผมก็ได้แอบขึ้นไปข้างบนนะฮะไม่ได้ถ่ายไว้แอบขึ้นไปด้านบนครับแล้วก็แอบไปขึ้นยานแล้วลองขับยานเนี่ย ว่าเอ๊ะ ไอ้เจ้า spaceship ของเราเนี่ยมันจะลงมา ใต้ดินได้เลยหรือไม่เพราะเราสร้างสร้างอะไรวะสร้าง Vehicle Bay ไว้แล้วนะฮะที่พูดง่ายว่ามันคือที่จอดที่จอดรถที่จอดยานที่จอดอะไรก็ว่าไปนะฮะสรุปว่า มันบินทะลุใต้ดินลงมาเลยอะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะหาของเสร็จใช่ไหม ผมก็เอาของใส่ยานแล้วก็ทะยานขึ้นไปนู่นเลยอ่ะตกนะฮะ โอเค เราข้าเดี๋ยวเราข้ามไปเจอกันตอนที่ผมมาหาของเสร็จเลยด้วยกันนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลา โอเคนะ ไว้เดี๋ยวเจอกันฮะ
Three days later.
เอาละครับคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงดาวบาเรนฮะ ดาวที่เป็นเป้าหมายของเรานะ เรามาถึงมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่า ภารกิจพิชิตดวงดาวนั้นเนี่ย อยู่ไม่ไกลแน่นอนฮะ นี่ดูดูสิ่งของที่ผมเตรียมมาซะก่อนฮะ มันคือเจ้าก้อนอภิมหาปรัยโค อภิมหาปรัยโคเลยนะฮะ คือเอามาเยอะมากๆเลยกะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเทใช้เจ้าเครื่อง trade platform เนี่ยนะฮะ trade เจ้า coal เนี่ย แบบว่าล้นหลามกันเลยทีเดียวแบบว่า trade เอา compound trade เอา compound trade เอา compound แล้วเราก็ขุดเจาะลงไปนะฮะ เดี๋ยวผมขอจัดการเอาของไปไว้ตรงนู้นให้ให้ให้ครบก่อนแล้วกันนะ จะได้เคลียร์พื้นที่ฮึบเอาละครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมก็ได้ขนของเตรียมการให้เรียบร้อยเป็นที่เอ้ยเตรียมการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับในการที่เราเนี่ยจะเริ่มขุดเจาะ ฉะนั้นเนี่ยผมจะหาพื้นที่ขุดเจาะ ซึ่งผมเล็งไว้เป็นตรงนี้ฮะ นี่เลย เพราะมันเป็นหลุม อุ้ยเจ็บ มันเป็นหลุมเป็นแอ่ง เหมาะแก่การที่จะเจาะลงไปยิ่งนัก คุณผู้ชมคิดว่าไงฮะ ฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตลากสายมันลงมาก่อน อ่า เดี๋ยวขอทำทางลงนิดนึงอืดเอาละครับหลังจากที่ได้เตรียมการเสร็จเรียบร้อยนะฮะผมก็ได้เลือกพื้นที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นหลุมอยู่แล้ว มันคือหลุมของดวงจันทร์นั่นเอง เดี๋ยวผมจะทำการเจาะแกนกลางมาตรงนี้เลยฮะ นี่ครับตรงนี้นะฮะ พื้นที่ที่เราจะทำการเริ่มเจาะมันลงไปนะฮะ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าใน อี พี นี้เนี่ยเราจะลงไปได้ลึกกันสักกี่เมตร ไป เรามาลุยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวนะ แล้วเอ่อขุดลงไปเนี่ย มันจะตรงกลางดาวไหมวะเนี่ย โอ้เอาแล้วฮะ เดี๋ยวค่อยๆลากลงไปนะครับ นี่ฮะ ภารกิจพิชิตดวงดาวเริ่มปฏิบัติการได้ แล้วเดี๋ยวนะ จะยืนตรงไหนเนี่ย ไม่ แล้ว แล้วประเด็นคือจะขึ้นมายังไงดีกว่า ไม่เป็นไรครับ เราเรื่องขึ้นเนี่ย ไว้ทีหลังฮะ ไว้ฆ่าตัวตายขึ้นมาก็ได้ปะวะ เดี๋ยวนะ ผมขอทำทางขึ้นไว้นิดนึงแล้วกัน ตอนแรกๆเนี่ย เออ ขอทำทางขึ้นไว้หน่อย ฮึบ อืม อย่างแรกเลยครับ ก่อนที่จะทำภารกิจนะฮะ ผมควรจะ save ที่ดาวดวงนี้ก่อน ยังไม่ได้ save เลย save แป๊บ อ่ะ ปฏิบัติภารกิจอย่างไม่ต้องกังวลแล้วฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่าข้างล่างของดวงดาวเรียกว่าใจกลางดวงดาวนั้นจะมีอะไร โอ้ยเจ็บ จะมีอะไรรอเราอยู่ อุ้ย ไม่นะ มันมีแอบ มันแอบมีเรซินซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก แกเก็บกลับมาก่อน อืม มันลงมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไม่เอา มันสิ้นเปลือง เราต้องค่อยๆนะครับ อืม เออ แล้วผมจะขึ้นยังไงดีวะเนี่ย ฮะ คุณผู้ชมคิดว่าเราควรจะขึ้นยังไงฮะ หรือเราควรจะปล่อยจนกว่าแบบว่า ของมันจะหมดแล้วเราค่อยขึ้นทีเดียว ได้ครับ เพื่อ โอ้ย ผมรู้สึกว่ามันยากลำบากมาก มุมมองข้างบนมองไม่เห็นแล้ว โอ้ ตอนนี้พื้นเปลี่ยนสีแล้วครับ แสดงว่าเราลงมาลึกมาก โอ้ เชือก เรียกว่า tether หมดแล้ว อื้อหือ เอ่อ ผมพยายามมองขึ้นไปข้างบนอยู่ซึ่งมองไม่เห็น อี ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆฮะ ค่อยๆ ทำไมข้าต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย ตอนนี้ผมก็ได้ลงมาลึกพอสมควร ซึ่งผมไม่สามารถมองขึ้นไปที่ปากหลุมตัวเองได้เลยฮะ เจาะพื้นอย่างเดียว วันนี้บอกเลยว่าเราจะไม่เห็นอะไรรอบข้างทั้งนั้นนะ เราจะอยู่แค่หน้าจอตรงนี้ อ่า ใช่เหรอ สาเหตุแรกที่ผมเลือกดาวดวงนี้เนี่ย ผมได้บอกไปหรือยังครับ เพราะว่าดาวดวงนี้เนี่ยมันคือดวงจันทร์ของโลก ซึ่งจากที่ผมดูเนี่ย มันคือดาวที่ดวงเล็กที่สุดนะฮะ ผมคิดว่ามันอาจจะทำให้ผมเนี่ยประสบความสำเร็จในครั้งแรกเลยก็ได้ เพราะดาวดวงอื่นมันมันใหญ่โตมาก ผมคิดว่าเราอาจจะทำไม่สำเร็จนะ แต่ดาวดวงนี้ ผมเชื่อว่าเราต้องทำได้ฮะ ลงไป ลงไป แต่ผมกำลังสงสัยอีกเรื่องหนึ่งครับ คือการที่เราเนี่ยลงดิ่งมาอย่างเงี้ยนะฮะ มันตรงกลางดาวหรือเปล่า
Three hours later.
ตอนนี้ตัวผมลอยอยู่กลางอากาศครับ คุณผู้ชมฮะ มันเกิดอะไรขึ้น ช่วยผมด้วย What หรือว่าตอนนี้ผมอยู่ตรงกลางแล้ว เฮ้ย ไหลลงมาแล้ว เริ่มลงมาแล้ว เอ๊ะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมผมลอยอยู่ นี่ครับคุณผู้ชมฮะ เห็นไหม ตัวเราลอยฮะ ไม่ยอมลง เดี๋ยวนะ แล้วถ้าขยับไหลลงไปจะตายไหมเนี่ย หรือว่าเราอยู่แบบกึ่งกลางพอดีอะไรเงี้ย แล้วแบบว่ามันเป็นจุด จุดสูญญากาศอะไรเงี้ย แล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ บวกกับว่าเป็นนี่ไงลงมาแล้ว <laughs> นี่บ่นอะไรของแกเนี่ยอะ มันอาจจะเป็นบั๊กก็ได้นะ ลงไปต่อครับ ค่อยๆฮะ เออ แล้วถ้าสมมุติว่าเราเลยแกนดาวไปอย่างเงี้ยแบบเจาะทะลุโลกไปอะไรเงี้ยฮะ เจาะทะลุดวงดาวไปเงี้ย ตัวเราแบบจะกลับหัวเองหรือเปล่า อันนี้คือที่ผมสงสัยครับ ฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองไปด้วยกัน ค้างแล้ว ค่อยๆลงนะลูกนะ ลงไป ไม่ และ ประเด็นคืออะไรรู้ไหมฮะ ถ้าค้างอยู่อย่างเนี้ยเนี่ย ผมก็ทำอะไรไม่ได้เลย เอาเอางานเข้าแล้ว ช่วยด้วย ผมลอยอยู่กลางอากาศ โอ้ว่ายนะ ผมทำอะไรได้บ้างเนี่ย ไหนลองขุดรอบๆออกอะ โอ้ ตอนนี้ อุ้ย โอ้ย ล่วงแล้ว ยัง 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 นี่ ผมอยู่ไหนเนี่ย มีทิศไหม อุ้ย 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 เอาไหลออกมาแล้วฮะ เอาสรุปจะให้ลงไม่ให้ลงเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวยืนตรงนี้แล้วเจาะลงไปก่อน ยังไปต่อได้อีกลึกกูโธ่ นะครับ <laughs> แต่ผมไม่กล้าลงไปเนี่ย ค่อยๆลงแล้วกัน อุ้ย มันไม่ยอมให้ผมลง ผมอยากจะลงไปมากเลย มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเขายังทำให้ผมไม่สามารถลงไปหาแกนดาวได้ฮะ ตอนนี้ผมนี่ เกิดอาการเคว้งคว้างอยู่กลางอากาศครับ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าลงไปถึงปุ๊บแล้วตายเลยอะไรอย่างงี้นี่ นี่ไง ดังอักเลย ดังอักเลยฮะ แล้วเพราะบนดาวดวงนี้เนี่ย ระบบ ระบบไอ้นี่มันประหลาดประหลาดกว่าชาวบ้านเขาด้วยนะครับ ทำให้เราเนี่ยกระโดดสูงอะไรเงี้ย เนี่ยดูระบบกราวิตี้เขาเนี่ยน้อยมากและ ลงไปลึกๆนี่อาจจะตายไม่รู้ตัว เฮ้ย รู้สึกไหมว่าตัวผมมันเริ่มเปลี่ยนทิศเอง เฮ้ย ใช่ไหม คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหม มันเปลี่ยนทิศเองป่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ เราลงไปอย่างนี้นะ อ้าว เฮ้ย ลงไปสิ ตายแล้ว เมื่อกี้อุตส่าห์ลงไปข้างล่างได้แล้วฮะ ค่อยๆลงนะ เออ ค่อยๆลงนะ อุ้ย ชนกับแฟง อ่า ลงไปฮะ นี่คือเราลงแนวตรงปะเนี่ย นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปในรูนี้ครับ เดี๋ยวดูว่าตัวเราเนี่ย มัน มันเหมือนเปลี่ยนทิศนะ ในความคิดผมอะ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตัวมันเอียงๆนะ หรือว่าผม หรือว่าผมหลงทิศก็ไม่รู้ว่ะ อ่า ตอนนี้ผมเนี่ยเคว้งคว้าง ไหนมันด้านบนด้านล่างวะเนี่ย โอ้ เริ่มมึนแล้วฮะ เนี่ยแหละ เราต้องลงไปตรงนี้แหละฮะ เนี่ยมันคือด้านล่างเนี่ย ลงไปสิ จอน นายต้องลงไปนะจอน นายจะค้างอยู่อย่างนี้ไม่ได้จอน ไอ้บ้า เนี่ยตอนนี้ผมติดอยู่ท่ามกลางดวงดาวแล้ว ผมยังไม่สามารถลงไปต่อ โอ้โอ้โอ้ จอหมุน ตอนนี้ตัวผมลอยขึ้นลอยลงฮะ ถ้า ถ้าในเชิงทฤษฎีของผมเนี่ยนะ ถ้าในเชิงทฤษฎีของผมเนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่าผมเลยทะลุ ทะลุใจกลางดาวมาแล้วเว้ย เออ พอทะลุเนี่ย ด้วย ด้วยดวงดาวเนี่ย แรงโน้มถ่วงมันดึงดูดเข้าสู่จุดศูนย์กลางใช่ไหม พอสู่จุดศูนย์กลางเสร็จพอเราข้ามไปอีกฝั่งนึงเนี่ย เหมือนเราทะลุแล้วมันต้องพลิกกลับด้านน่ะ เออ ประมาณเนี้ย ในความคิดผมอ่ะ อาจจะเป็นไปได้ครับ ฉะนั้นเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ ได้แต่ ได้แต่ เอ่อ รอ รอตัวผมมันล่อนลงไปแปะพื้นก่อน เออ แล้วมันด้านไหนวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวรอตัวผมยืนลงพื้นก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยเจาะต่อ เฮ้ยเนี่ยมันเปลี่ยน มัน มันหมุนเห็นไหม มันหมุนเห็นไหม คุณผู้ชมเห็นปะ มันเอาหัวมาไว้ฝั่งนี้แล้วฮะ เออ เอา เอา เดี๋ยว ใช่ไหม นี่ฮะ แสดงว่าภารกิจผมนี่ทะลุโลกมาแล้ว ทะลุดวงดาวมาแล้ว ฉะนั้นผมต้องเจาะขึ้นไป เดี๋ยวนะ เอ่อ แล้วผมเจาะขึ้นไปเนี่ย แล้วผมจะขึ้นไปยังไงวะ เนี่ย เพราะเนี่ยสายเรามาจากฝั่งนู้นใช่ไหม พอมาจากฝั่งนู้นเสร็จเนี่ย เปล่าวะ เนี่ยแล้วตัวผมมันกลับด้านอะ เนี่ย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 ใช่ไหม ผมว่าใช่แน่ๆ ผมว่าใช่แน่ๆ เดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อ๋อ ตัวผมติด วันนี้ข้าจะไปข้างบนได้หรือไม่ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ใช่ผมว่ามันทะลุฝั่งมาแล้ว ดูนะ มันกลับหัวมาอย่างเงี้ยแล้ว ฉะนั้นเนี่ย เราต้องหาทางขึ้นทะลุตรงนี้ไปครับ เพื่อ โผล่ไปอีกฝั่งของดวงดาวตัวเอง แล้วก็หลงทาง ชัวร์ มันช่างยากเย็นเสียเหลือเกินเนี่ยเฮ้ย นี่บอกให้บอกเลยต่อให้เป็นแบกิวเนี่ย ก็ไม่สามารถมีชีวิตรอดในนี้ได้หรอก <laughs> แม่งขึ้นโคตรยากเลยคุณผู้ชม อ่า เออ ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะฮะ สำหรับภารกิจครั้งนี้ ตอนนี้นะครับผมมีความรู้สึกว่าผมเริ่มได้ยินเสียงเหมือนพายุทะเลทรายครับผมคิดว่าอาจจะใกล้ทางอาจจะใกล้แบบว่าพื้นผิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นที่เรียบร้อย ยัง อาจจะใกล้พื้นผิวฮะ เออ เออ โอ้ยเป็นโคตรเหนื่อยเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันสั่นไหวไปหมดเชื่อไหมว่าผมเนี่ยเวียนหัวมาก เอาละครับตอนนี้นะฮะผมได้สัมผัสกับพื้นผิวที่แปลกใหม่บนดวงดาวดวงนี้แล้วฮะไม่ใช่สิ บนอาจจะเรียกว่าใต้พิภพของดวงดาวดวงนี้ฮะผมคิดว่าเราน่าจะใกล้ถึงทางออกแล้ว เราต้องโหบอกเลยว่าผมใช้เวลานานมากเลยเนี่ยกว่าจะทำให้แบบ ได้ ผมคิดว่าผมต้องออกไปให้ได้ ไม่งั้นเราก็ต้องตายอยู่ที่นี่ ผมจะไม่ยอมเป็นอย่างนั้นแน่ๆ tether ผมจะหมดแล้วครับคุณผู้ชมฮะ เฮ้ย นั่นมันท้องฟ้าใช่หรือไม่คุณผู้ชมครับโอ้ตอนนี้ผมเริ่มมองเห็นดาวแล้วฮะ เดี๋ยว เฮ้ยโอ้โห คุณพระเดี๋ยว นี่แกต้อนรับกันอย่างนี้เหรอเนี่ย ไม่นะ ผมอุตส่าห์คิดว่าผมมา จะขึ้นข้างบนแล้วแต่มันไม่ใช่ครับ มันเป็น เจ้าสัตว์ประหลาด ไม่ใช่สิเจ้ามันคือเจ้า เจ้าอี มันอยู่นี่ได้ไงเนี่ยออกไป ตอนนี้ผมขึ้นไม่ได้ผมติด ซึ่งผมต้องเคลียร์พื้นที่เพื่อขึ้นไปก่อนที่ผมจะโดนพิษตายอะแล้วต้องขึ้นไปจัดการมันให้ได้ด้วย ติดอะไรเนี่ยฮะ ติดอะไร โอ้โห ชมครับการต้อนรับเป็นอย่างดีอย่างนี้ ผมนี่ซาบซึ้งใจยิ่งนัก อุปสรรคมันช่างขัดขวาง เหล็กต้นเดียวเท่านั้น โอเคครับหมดแล้วฮะ ขึ้นยังไงเนี่ย ทำไมขึ้นไม่ได้ทำไมตรงนี้มันขึ้นยาก โอเค โอ้ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ ทำการเจาะไปเจาะมานะฮะ กลายเป็นว่าผมมาเจอถ้ำแทน ซึ่ง tether ผมเหลืออยู่แค่สี่อันฮะ เอ่อ แถวนี้มีเครื่อง trade platform ให้แลกไหมเนี่ยฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วดูเจ้าโคกลับไปแลกเปลี่ยนหน่อยก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะผมคิดว่าพอเราเจอถ้ำเนี่ยนะแสดงว่า มันก็มีทางขึ้นไปข้างบนได้ครับมันไม่น่าอยู่ไกลกัน ขนาดนั้นเฮ้ย นั่นมัน compound นี่ นี่ฮะ แล้วก็ทำให้รู้ว่าดาวดวงนี้เนี่ยมีเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ด้วย เอ่อ เฮ้ย ดาวดวงนี้ก็มีใต้ดินนะเนี่ย ครั้งแรกที่ผมมาดาวบาเลนนะฮะ ผมไม่คิดเลยว่าดาวดวงนี้จะมีแบบว่าใต้ดิน เพิ่งมาเจอก็วันนี้แหละฮะ เพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าดาวดวงนี้มันเป็นดาวดวงเล็กใช่ไหม แล้วมันคงไม่มีอะไรหรอก มันดันมีฮะ โอเค เดี๋ยวขอทำพื้นที่ขึ้นไป เอา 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 ทำทางขึ้นไปข้างบนนี้ก่อนนะ ขึ้นไปลูก ชันไปก็ได้อะ ชันไปก็ได้ เดี๋ยว โอ้โห มีการต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะ แลกเปลี่ยนกับ compound ที่เยอะมหาศาล ผมยอม เฮ้ย อย่า ผมอย่าตายนะ ผมอย่าตายนะ จะตายแล้วครับ อืม โอเคครับ ครบหมดแล้ว ไม่น่าตายแล้วครับ เอาละฮะ ผมต้องวาง tether อันสุดท้ายนะครับ แล้วก็จัดการดึงเจ้า compound ที่น่ารัก โอ้ compound ที่แสนคุ้นเคย ลงมาให้หมดลูก เออ อ่ะ แล้วผมต้องเอา tether พวกนี้เนี่ย เอา compound พวกนี้เนี่ยทำ tether นะฮะ เพื่อที่จะขึ้นไปข้างบน กลายเป็นว่าผมมาติดแงกอยู่ใน ในใต้ดินใต้พิภพของดาวบาเรนได้ไงเนี่ยฮะ ผมขอเรียกมันว่า dungeon ก็แล้วกัน ออกไปเกะกะลูก เออ ตอนนี้ผมคิดว่าเจ้าโคเนี่ยยังไม่จำเป็นฮะ โยนทิ้งไปก่อน สิ่งที่จำเป็นตอนนี้คือ compound ครับ เอาล่ะ พื้นผิวที่เปลี่ยนไป ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่ๆ เดี๋ยว นี่แกหลอกลวงผู้บริโภคเลยเนี่ย ไอ้ข้ามาฟรีอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ ด้วยความเฉลียวฉลาดของผม ไม่มีอะไรหยุดยั้งข้าได้หรอก ข้าจะออก นะฮะ ผมจะใช้ทางลัดแล้ว เออ ด้วยความขี้เกียจ ผมจะไม่เดินหาแล้วฮะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะไปออกที่ไหนด้วยครับ ไม่ ไม่งั้นเนี่ย ออกไปก็มีค่าเท่ากันนะ ฉะนั้นขุดแม่งออกไปเลยฮะ เกมนี้เนี่ยเขาทำเอาไว้ให้เราขุด ให้เราหาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการขุด ฉะนั้นมันไม่มีความจำเป็นนะที่เราจะต้องมา นั่นฮะ พื้นผิวที่ด้านบนนะ ใกล้แล้ว นี่มันท้องฟ้า คุณผู้ชมครับ ในที่สุดนะฮะ ผมก็ได้ ขึ้นมาเห็นเดือนเห็นตะวันอีกครั้ง นู่นครับ ใช่วะ ทางนู้นมีสัญลักษณ์อยู่นะ แต่ถ้าให้เดาเนี่ย น่าจะเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของผมที่ดาวดวงอื่นครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ไหน เราต้องขึ้นไปดูยอดเสา นี่มันปากถ้ำอยู่ใกล้นิดเดียวเอง ถ้าให้เดาเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนู้นฮะ ข้างหน้าเรา ไม่ยากครับ ลากสายมา เออคอมพาวเยอะแยะ โอ้โอ้ตายไหมเนี่ย หืมถ้าตายนะ เราจะลากสายข้ามภูเขามาเลยครับ เพื่ออะไรวะเนี่ย เพื่อให้มันเปลืองเล่นใช่ไหมเนี่ย ฮะ เออผมมาลากข้ามภูเขาทำไมวะ ไม่เป็นไรครับ เหลือเฟือ ผมเชื่อว่าต้องไปทางนั้น อย่างแน่นอน ถ้าไม่ใช่นะ ผมให้คุณผู้ชมเนี่ย ถ้าเจอผมเนี่ยอนุญาตให้อมขี้หมามาพ่นใส่หน้าผมได้เลย อืม เอ้ย ผมเริ่มเวียนหัว ผมเริ่มเวียนหัวมากเลยฮะ กับเกมเกมนี้ เวียนหัวตั้งแต่เข้าไปติดอยู่ข้างในแล้ว ทางนี้แน่ๆ ทางนี้แน่ๆ ไม่ใช่ว่าแท่งเสามันมีทุกที่เหรอ เฮ้ย ถามว่าใช่ไหม คุ้นเคยไหม บอกเรื่องตรงเลยว่า ไม่ฮะ ไม่คุ้นเลย แต่เราจะวิ่งไปเรื่อยๆ ทางนั้นมีพระอาทิตย์ตกดิน เออ ผมอยากกลับบ้านนะ นู่นนะบ้านเราอยู่ดาวดวงนู้นนะ บ้านเราอยู่ดาวดวงนู้นครับ ใกล้นิดเดียว นี่ผมสร้างแบบว่าผมสร้าง สะพานต่อจากดาวดวงนี้ พุ่งออกไปดาวดวงนู้นได้ไหม เออ แบบข้ามทะลุไปเลย ไม่ต้องขึ้นยานอะไรละ เดี๋ยวไว้ว่างๆมาลองกันดีกว่า แต่ตอน แต่ตอนนี้เนี่ย ผมกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ฮะ ผมจะหาทางกลับบ้านได้หรือไม่ ผมว่าไม่มีทางเจอฮะ เฮ้ย เฮ้ย ผมรู้สึกคุ้นเคยกับที่นี่มาก แต่จริงๆนะ มันก็เหมือนเหมือนกันหมดอะ ตอนนี้ tether อันสุดท้ายแล้วครับ ถ้า ถ้าหมดอันนี้เนี่ย ผมว่าผมก็คง ตายอยู่ที่นี่ฮะ เฮ้ย ก้อนหินก้อนนี้ คิดไปเองป่ะวะว่าคุณ แถวนี้เนี่ยไม่มีร่องรอยของการมีชีวิตอยู่เลยครับ ไม่มีร่องรอยของอารยธรรมเลย ก้อนนี้มันดูแปลกๆนะ ไหนขอขุดหน่อยสิ ผมว่ามันดูเหมือนมันมีอะไรข้างในเว้ย อาจจะต้องเอารถ อาจจะต้องเอารถขุดมาขุด อุ้ย อยู่ๆหนามก็พุ่งขึ้นมา สงสัย อ่า โหลดไม่ทัน ข้ามาทำอะไรแถวนี้เนี่ย โอ้ย แดดสว่างแสบตามาก tether หมดแล้วครับคุณผู้ชมฮะ ผมขอสูดหายใจเฮือกสุดท้ายแล้วผมจะวิ่งตรงไปให้สุดชีวิตไป ตอนนี้เป็นภารกิจที่ท้าทายยิ่งนักหลังจากที่เราเนี่ยทำการขุดเจาะดาวนะฮะ เหลือก็แค่กลับบ้านให้ถูกแค่นั้นเอง ตอนนี้ ออกซิเจนผมได้ลดไป จะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ดาวดวงนี้เนี่ยตอนแรกก็คิดว่าเล็ก ตอนนี้คิดว่าไม่แล้วฮะ คิดว่าใหญ่มาก แต่ก็เล็กกว่าดาวดวงอื่น อี บ้าน ไม่มีวี่แววเลย นี่ขนาดดาวดวงนี้นี่ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีภูเขาแล้วเนี่ย ผมว่าคุณผู้ชมฮะ ต้องขอกราบลาคุณผู้ชมไว้ณจุดนี้ อึ ฮึบ ฮึบ ฮึ อึ อา นะครับ หลังจากที่ เราเนี่ยได้ลองเดินทางนะฮะ เข้าสู่แกนกลางของดวงดาวนะครับ ทำให้เราเนี่ยได้รู้แล้วว่า ได้รู้แล้วว่าอะไรวะ ได้รู้แล้วว่า มันเป็นอะไรที่ยากมากครับ เพราะว่าพอลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์ที่เราเนี่ยอยู่ในช่วงภาวะเหมือนสูญญากาศเว้ย คือตัวเราจะล่องลอยไปในทิศทางที่มั่วซั่วมาก แล้วสักพักเราก็จะแบบ กลับด้านไปกลับด้านมาทำให้เราจับทิศทางไม่ถูก และเราก็จะหลงทางอยู่ในนั้นฮะ หลังจากหลงทางอยู่ในนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็หาทางกลับมาไม่ได้ครับ แล้วก็ตายคารูไปนะฮะ อ่ะสรุปว่านะครับ ในภารกิจในวันนี้เนี่ยถามว่าสำเร็จไหมผมคิดว่าสำเร็จนะเว้ย เราก็เจาะกันจนแบบว่าตัวเรามันกลับด้านแสดงว่า เราเจาะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งเลยเว้ย แต่อาจจะหาแกนกลางไม่เจออาจจะเจาะเบี้ยวอะไรนิดหน่อยนะฮะ นี่ฮะ เรามาดูผลงานของเรานะฮะ ก่อนที่จะปิดคลิปไปในวันนี้ อ่า ผมควรจะหาอะไรมากั้นนะเนี่ยกันเด็กๆลงไปวิ่งเล่นเนี่ยตกไปนี่ หายวับไปเลยนะฮะ แล้วไม่แน่ที่เราหาบ้านไม่เจอเนี่ยเพราะเราเนี่ย อาจจะไปอยู่อีกฟากหนึ่งของดวงดาวก็เป็นได้นะครับอ่ะแล้วก็เอาเป็นว่านะฮะใน อี พี นี้เนี่ยอาจจะดูไม่มีอะไรนะครับไม่ได้หาคงหาของอะไรแต่ก็ทำให้เราได้รู้ว่าแบบ เฮ้ยเกมนี้แม่ง มีอะไรให้ทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะหาของหรืออะไรก็ตามแม้กระทั่งคนว่างงานอย่างผมเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรนะฮะแบบของก็ไม่รู้จะหาอะไรสร้างของแม่งบนดวงดาวทุกดวงดาวแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็เจาะดาวเล่นนะครับอืมนี่ถ้าถ้าผมว่างมากๆนี่แบบว่าถ้ามี เงินสักร้อยล้านแล้วไม่ต้องทำงานทำการนะฮะผมจะเอาเวลาเนี่ยมาดูดดวงดาวดวงนี้ให้หายไปเลยนะเนี่ยแต่พอดีว่า ว่าไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นนะฮะยังไงก็ตามนะครับต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะที่แวะมาดูแวะมาชมใน อี พี นี้ด้วยบอกเลยว่าเป็น อี พี ที่สิบแปดแล้ว เป็น อี พี เป็น part เรียกว่าเป็น part พิเศษแล้วกันเพราะว่าเหมือนเราไม่ได้มาเล่นเนื้อเรื่องก็ไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องอยู่แล้วปะวะก็ไม่ได้สำรวจอะไรเพิ่มเติมนะแต่ก็ได้เห็นว่าเฮ้ยก็ก็เหมือนสำรวจนะเพราะว่าเหมือนลงไปสำรวจใช่ไหมว่า บนดาวบาเลนเนี่ยก็มีใต้พิภพอยู่เหมือนกันถามว่าแล้วมีอะไรแตกต่างไปไหมไม่รู้เข้าไปได้แค่นิดเดียวนะฮะแล้วก็รีบออกมาแล้วก็ตายไว้เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะลงไป survey ข้างล่างใหม่นะโอเคนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าไปแล้วนะฮะบ๊ายบายจ้า